สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมที่ดินวิวเขาแปลงสวยๆกันอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่ตำบลศรีกะอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ จะอยู่ใกล้กับโรงเรียนเตรียมทหารเลยเอกสารสิทธิ์นะคะ จะมีโฉนดครุฑแดงกับสค1นะคะ ตัวโฉนดครุฑแดงนะคะ จะมีขนาด4ไร่1งาน 25 ตารางวานะคะ แล้วก็เจ้าของนะคะ แถมสค1อีก2ประมาณ2ไร่นะคะ อันนี้คือแถมเจ้าของตั้งราคาขายไว้ยกแปลงเลยนะคะ6,500,000 บาท ราคานี้เจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวสค1ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าได้ไว้นะคะ ก็สามารถไปยื่นขอโฉนดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ในบริเวณแปลงที่ดินของเรานะคะ บริเวณที่เหล่งยืนอยู่นี้นะคะ จะเป็นด้านท้ายแปลงที่ดิน ตรงนี้จะเป็นเอกสารสค1นะคะ แล้วก็เจ้าของนะคะได้มีการล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วนะคะ อันเนี้ยจะล้อมรั้วแล้ว ของเราสค1ก็จะอยู่ประมาณต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ค่ะ จนถึงแนวต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงตรงเนี้ย ประมาณนะคะ2ไร่นะคะ ที่เจ้าของแถมให้นะคะ ส่วนที่ดินโฉนดนะคะ จะเป็นสวนมะม่วงทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่จะซื้อมาทำรีสอร์ทนะคะ เพราะตรงนี้ห่างจากตัวโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ ไม่ประมาณ1กิโลเองนะคะ แล้วก็มีรีสอร์ทตรงนี้จะเป็นบ้านสวนคุณนายนะคะ ที่อยู่ติดๆกันนะคะ แล้วก็วิวตรงนี้ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ อยู่ตรงนี้จะเป็นภูเขาทั้งนั้นเลย แล้วก็เดินทางสะดวกสบายนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ดินของเราเนี่ยด้านหน้าจะติดถนนคอนกรีตเดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมนะคะ แต่ตอนนี้เหล่งให้ดูบรรยากาศด้านหลังก่อนเนาะ เพราะว่าบรรยากาศด้านหลังจะค่อนข้างสวยจะเห็นวิวเขาชัดๆเลย เพื่อนบ้านก็จะทำสวนนะคะ จะปลูกเป็นสวนผลไม้สวนทุเรียนกันนะคะ เพราะดินตรงนี้จะเป็น ดินร่วนปนทรายนะคะ ก็เหมาะสำหรับ ทำสวนผลไม้สวนทุเรียนก็เหมาะนะคะ ในที่ดินของเรานะคะ ลูกค้าไม่ต้องถมแล้วนะคะ เพราะว่า ตัวเจ้าของค่ะ ถมไว้ค่อนข้าง หลายปีละ แล้วก็ดินค่อนข้างแน่น มีแค่ส่วนตรงท้ายที่ดินของเราที่เป็นสค1อะค่ะ ต่ำกว่าด้านหน้าประมาณสัก 20 เซนนะคะ อันเนี้ยเราขุดบ่อสักลูกหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าจะซื้อไปไม่ได้ทำรีสอร์ททำสวนผลไม้ อาจจะต้องใช้น้ำเยอะ ขุดบ่อเล็กๆลูกหนึ่งแล้วก็เอาดินในบ่ออะค่ะ มาปรับถมพื้นที่ด้านหลังนะคะ ที่สค1เนาะ เหล่งพาชมในแปลงเนาะ เพื่อนบ้านก็มีเยอะเลยตรงเนี้ย ถนนคอนกรีตด้านหน้าก็ สะดวกอยู่นะคะ เจ้าของอยู่กรุงเทพไม่ค่อยได้มาดูแลค่ะ ก็เลยจะต้องได้ขายแล้วก็สค1เขาก็ไม่ได้ดำเนินการเรื่องการไปติดตามโฉนดนะคะ มันก็เลยยังค้างอยู่นะ ถ้าเจ้าของใหม่ซื้อไปก็ไปดำเนินติดตามก็ได้ เพราะว่าแถวเนี้ยมันก็เริ่มต้นมาจากสค1แล้วก็ไปยื่นขอออกโฉนดก็ได้มาเป็นโฉนดกันทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ของเราก็มีโฉนดครุฑแดงนะคะ คุมไว้อยู่แล้วนะคะ4 ไร่ 1 งาน 25 ตารางวา ดูบริเวณในสวน เป็นสวนมะม่วงนะคะ ร่มรื่นเลยนะคะ ตัวที่ดินของเรานะคะ หน้ากว้างนะคะ หน้ากว้างเนี่ย รั้วชนรั้วเนี่ยประมาณ 40 เมตร แนวยาวหรือแนวลึกนะคะ รวมถึงสค1ด้วยนะคะเนี่ยรวมไปถึงสค1ด้วยประมาณ 190 เมตร ความสูงจากระดับน้ำทะเล 20 เมตร แล้วก็ถ้าที่ดินของเราหันหน้าไปถนนคอนกรีตด้านเนี้ยจะเป็นทิศตะวันตกนะคะ ให้ชมบรรยากาศ ค่อนข้างดีเลย วิวเขาสวยๆนะคะ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้าประปานะคะ ผ่านหน้าแปลงที่ดิน ลมพัดเย็นสบายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ที่ดินของเราจะอยู่ด้านขวามือของเหล่งนะคะ ด้านเนี้ยที่เป็นสวน มะม่วงนะคะ ส่วนถนนด้านเนี้ยที่ลูกค้าเห็นเนี่ยมาจากโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ เข้ามาจากโรงเรียนเตรียมทหารประมาณ1 กิโลได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าจะไปโรงเรียนนายร้อยจปรพรหมณีนะคะ จะไปอีกฝั่งหนึ่ง ถนนเนี้ยออกไปโรงเรียนนายร้อยจปรตำบลพรหมณีอำเภอเมืองสามารถทะลุออกได้นะคะ แล้วก็ถนนคอนกรีตค่อนข้างกว้างค่ะ อันนี้รถสวนกันได้อย่างสบายเลยนะคะ ตัวที่ดินของเรานะคะ อันนี้หันหน้าทิศตะวันตกอย่างที่เหล่งบอกนะคะ แล้วก็มีประตูนะคะ เจ้าของเขาทำประตูเปิดปิดไว้ แล้วอย่างที่เหล่งบอกก็คือ เขาทำลวดหนามล้อมแนวเขตของที่ดินของเราไว้แล้วนะคะ แถวนี้ไฟฟ้ามีนะคะ เพื่อนบ้านมีนะคะ เยอะ แล้วก็ประปาเข้าถึงนะคะ หน้ากว้างที่เหล่งบอกก็คือ 40 เมตรนะคะ ด้านนี้ติดกับคอนกรีตนะคะ รูปแปลงค่อนข้างสวยค่ะ ที่ดินแปลงนี้พัฒนาไม่เยอะนะคะ แนะนำเลยแล้วก็ราคาค่อนข้างดี ศรีกะอางที่ดินเป็นโฉนดไม่เยอะนะคะ มีนิดเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นสค1แปลงนี้เป็นโฉนดแล้วได้วิวเขาสวยๆด้วย อยู่ใกล้โรงเรียนเตรียมทหาร สามารถ มาทำที่พักนะคะ ผู้ปกครองมาพักหรือว่าเขาจะมาตีกอล์ฟแถวเนี้ยเขาไม่ค่อยมีที่พัก เราสามารถสร้างรีสอร์ทแบบถาวรได้เลยนะคะ ให้คนเข้ามาพักเนาะค่อนข้างจะเหมาะเลยเนาะ พิกัดใกล้เคียงนะคะ ถ้าลูกค้าจะมาดู ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับ บ้านรีสอร์ทบ้านสวนคุณนายนะคะ ประมาณ 400 เมตรเนาะโรงเรียนเตรียมทหารประมาณ 1 กิโลนะคะอบต.ศรีกะอางประมาณ 2 กิโล โรงเรียนนายร้อยจปรพรหมณีนะคะ ประมาณ 5 กิโล เทศบาลบ้านนานะคะ ประมาณ 12 กิโล โรงพยาบาลบ้านนานะคะ ประมาณ 13 กิโล โรงพยาบาลนครนายก ตัวเมืองนครนายก โลตัสนครนายกประมาณ 17 กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ประมาณ 80 กิโลนะคะ เนื้อที่ตามในโฉนดก็คือโฉนดครุฑแดงนะคะ 4 ไร่ 1 งาน 25 ตารางวา สคที่แถมให้ประมาณ 2 ไร่นะคะ เจ้าของตั้งราคาไว้ยกแปลงเลย 6,500,000 บาท ราคานี้รวมค่าโอนค่าภาษีไปให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ หากลูกค้านะคะสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันนะคะ ลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ